สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot วันนี้เราจะมา Pick a Deck นะคะในหัวข้อ ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ วันนี้แม่หมอมี3 deck ให้เลือกเช่นเคยนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะ อ่ะ <laughs> เริ่มจากซ้ายมือก่อนนะคะ deck ที่1ค่ะ deck ที่2และก็ deck ที่3นะคะ ให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆนะ หลับตาก่อนสัก1หรือ2นาทีนะคะ หากจิตของคุณยังไม่นิ่งพอขอให้คุณหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าตรงก็แปลว่าคลื่นพลังงานของคุณตรงกับแม่หมอ ถ้าไม่ตรงก็โยนทิ้งไป หรือคุณไปเลือกกองใหม่ก็ได้นะคะกอง2กอง3ก็ได้นะ เอาละถ้าคุณอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ มันจะลึกกว่านี้นะคะ อย่าเพิ่งแน่ใจจนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอ แอดไลน์มานะคะ <laughs> เอาละค่ะ เราไปเริ่มกองที่1กันเลยค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่1หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาตามหัวข้อกันเลยนะคะว่าเขาคนนั้นที่คุณนึกถึง เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะมาดูซิ เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่นิ่งเนาะ โอ้โห คนที่นิ่งเป็นคนที่มั่นคงในอารมณ์เหมือนกันนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณก็นิ่งเหมือนกันนี่ <laughs> คุณนะ คุณสองคนต่างคนต่างนิ่งกันไปหรือเปล่าคะ ต่างคนต่างเงียบกันไปหรือเปล่า อย่างเชิงกันอยู่นะคะเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณ โอ้โห คุณ ราชินีถือเหรียญ เด็กถือเหรียญนะคะ โอ้ มาหมดเลยอะคุณคิงถือเหรียญมาหมดเลยนะคะ คุณขานะ เนี่ยค่ะ คุณสองคนต่างคนต่างนิ่งเข้าหากันหรือเปล่าฮะ หรือไม่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงในอารมณ์นะคะ คุณขาเนาะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักสัตว์นะคะ เป็นคนรักน้องหมาน้องแมวนะคะ มีหมาแมวเนาะ <laughs> อยู่ในความรับผิดชอบนะคะ คุณขาเนาะ โอ้โห คุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่ง โอ้ คุณ เขารู้สึกว่าเขาอยากลุย เขาอยากบุกมาหาคุณนะคะนะ เขาอยากพบอยากเจอคุณ เขาอยากจะมาหาคุณ อยากจะเจอคุณตัวต่อตัว ไพ่ห้าถ้วยขึ้นมานะคะ คุณขาเนาะ เขาเศร้านะ ขอโทษค่ะ อ่ะ ล่วงมา เขาเศร้า เขาเสียใจนะคะ คุณขาเนาะ กลางคืนก็นอนไม่หลับนะคะ คุณ ตอนนี้ค่ะ รู้สึกเศร้า รู้สึกหน่อยนะคะ ที่คุณนิ่งไปหรือเปล่า ที่คุณนิ่ง ที่คุณเงียบ เขานอนไม่หลับนะคุณ คุณทำให้เขาเครียดนะคะ เก้าเหรียญนะ เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ แต่งตัวเก่ง แต่งตัวเป็น แต่งตัวเป็นคนที่มีรสนิยมในการแต่งตัวนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ดูแลได้ตัวเองอะคุณ ดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยม ไม่ต้องพึ่งใครก็ได้ คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เขาต้องปรับตัวแล้วค่ะ <laughs> คุณตอนนี้ถ้าคุณนิ่งเงียบไป เขาต้องปรับตัวนะคะ คุณขาเนาะ สี่คราแต่ว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ อยากหันหน้ามาคุยกัน อยากเจรจาคุยกับคุณนะคะ อยากคุยกับคุณน่ะ เขาอยากพบอยากเจอคุณนะคะ คุณขาเนาะ แล้วก็เห็นไหม King of Wands นะคะ คุณ คนคนนี้เขาอยากเจอคุณนะคะ คุณนะ ไม่รู้สิว่า ความรู้สึกของเขาตอนนี้ มันบอกไม่ถูกกับคุณนะคะ มันเศร้า มันซึม มันเหงาหงอยนะคะ ที่คุณนิ่งแบบนี้นะคุณนะ เอาละเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งค่ะ ขอไพ่ออราเคิลหน่อยสิ ตอนนี้เป็นยังไง ถ้าจะว่ารักเขาก็รักคุณนะ ถ้าเขาชอบเขาก็ชอบคุณอยู่นะคะ มีความรักมีความชอบอยู่ กับใครบางคนนะ ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งเงียบไปนะคะ เขายังรักยังชอบคุณอยู่นะคะ คุณขาเนาะ โอ้ คุณเขาอยากจะ ให้คุณหันหน้ามาเจรจากับเขา ให้คุณหันหน้ามาคุยกับเขานะคุณนะ อยากรับฟังนะคะ <laughs> อยากให้คุณรับฟังความคิดเห็นจากเขา นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยคุณ โอ้ยไพ่เวดดิ้งขึ้นมานะ โอ้ยคุณ เขาก็อยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ อยากแต่งงาน อยากได้คุณนะคะ ความรู้สึกของคุณนะ ความรู้สึกของเขาขอโทษค่ะ ความรู้สึกของเขาอยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะ เนี่ย คุณเห็นสีกระทานไหมคะ สีกระทาก็คือว่าการที่ได้อยู่ชายคาเดียวกัน อยู่บ้าน เดียวกันนะคะ คุณขาเนาะ ที่จริงความรู้สึกของเขาดีนะคะ คุณ ความรู้สึกของเขายังดีอยู่ นะ ตอนนี้นะ เอาละที่คุณมาผ่านมาคลิปนี้นะคะ เห็นไหม คุณยังมีเสน่ห์ต่อเขาอยู่นะคะ คุณคือสิ่งที่เขา ขาดไม่ได้นะคะคุณ ไม่รู้สิเขาเสพติดคุณนะ <laughs> เขารู้สึกว่าเขาเสพติดคุณนะคะคุณ เอาละขออีกสำรับหนึ่งค่ะมา ขออีกสำรับหนึ่งนะคะเป็นยังไงบ้าง โอ้คุณ เขาอยากจะมุ่งหน้ามาหาคุณนะคะนะเขาอยากจะ หันเรือ <laughs> หันหัวเรือเข้ามาหาคุณนะคะคุณเนี่ยแม่หมอคิดว่าเขาอยากจะเจรจากับคุณเขาอยากจะคุยกับคุณเขาอยากจะสื่อสารกับคุณหรือไม่เขาอยากจะมาพบมาเจอคุณนะคะคุณ ไพ่ใบนี้นะคะคุณนี่นะคะคุณเขาก็ปรับอารมณ์ปรับตัวของเขานะคะถ้าไพ่ Temperance ขึ้นมา2ใบนะเหมือนไพ่ Temperance นะคะคุณค่ะเนาะ เขานะต้องการตอนเนี้ยนะคะ ต้องการที่จะ ปรับอารมณ์ของเขาถึงเขานิ่งเงียบไปนะคะเขาก็ต้องการที่จะปรับตัวเนาะปรับตัวว่าควรจะทำอย่างไรดีควรจะเข้าหาคุณอย่างไรควรจะคุยกับคุณอย่างไรนะคะคุณนะ เศร้าๆนะเขาเศร้านะคะตอนนี้พลังงานของเขานอยเขานอนไม่หลับนะคะเขาคิดถึงคุณนะถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณนะคะตามหน้าไพ่ที่แม่หมอดูนะคะโอ้พลังงานของเขายังดีอยู่นะคะคุณนะ <laughs> มาสรุปกันเลยดีกว่าว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขาอยากแต่งงานกับคุณเขาอยากมีหลักมีฐานกับคุณนะคะ อดีตที่เคยผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจเขาก็อยากจะแก้ไขเหมือนกันนะคะคุณค่ะเนาะ ตอนนี้แม่หมอคิดว่า กับใครบางคนถ้าเขานิ่งเงียบไปนะคะเขาอยากจะมาพบมาเจอคุณนะคะคุณนะ เอาละค่ะ จบก่อนนะคะวันนี้สั้นๆนะคะคุณถ้าคุณอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์ก่อนนะถ้าไม่ได้ไป Facebook นะคะถ้าแอดแล้วกรุณาสวัสดีค่ะแม่หมอขอรายละเอียดในการดูดวงด้วยแม่หมอจะ ส่งรายละเอียดไปให้กับคุณนะคะแต่ถ้าคุณไม่ทักอะไรมาไลน์อาจจะเด้งออกไปก็ได้นะคะคุณเอาละค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะขอให้คุณนอนหลับฝันดีฝันหวานนะคะ โอ้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามให้แม่หมอกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาสนุกสนานร่วมกันด้วยนะคะเอาละค่ำคืนนี้แม่หมอไปก่อนค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกดวง ท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอย้ายลงมาก่อนนะคะ มาเรามาตามหัวข้อกันเลยนะ เรามาตามหัวข้อกันเลยนะคะThe Empress นะคะ คุณขาเนาะ เขารู้สึกกับคุณดีนะคะ เขายกคุณไว้สูงนะ เขาอยากให้คุณมาเป็นแม่ของลูกเขาด้วยซ้ำนะคะ <laughs> คุณเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์ perfect เป็นผู้หญิงที่มีค่าสำหรับเขานะคะ ผู้ท่านผู้ชายมาดูให้สลับเอานะคะ สี่ดาบเนาะ ตอนนี้ไม่รู้คุณกับเขานิ่งเงียบไปหรือเปล่าคะ นะ ไม่ได้เจรจา ไม่ได้สื่อสารกันเลยนะ 8ถ้วยขึ้นมานะคะ กับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ออฟออฟออนออนจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ หรือไม่ได้เดินหันหลังออกไปแล้วนะคะ ได้เดินจากไป เขารู้สึกว่าคุณเดินจากเขาไปหรือเปล่านะคะ ทำให้เขาช็อกนะคุณนะ เขาตกใจนะคะที่คุณนิ่งเงียบไป หรือว่าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะคุณ โอ้ คิงถือเหรียญเนาะ โอ้เด็กถือเหรียญค่ะ ขอโทษค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ โอ้นิ่งๆเงียบๆนะคะ โอ้ไพ่ล่วงออกมา เอาหมดเลยเนาะ เอาละแม่หมอไม่ได้ตั้งใจนะ เพราะเขาล่วงออกมาเองว่ามีอะไรคะ เอาละไพ่10ถ้วยนะคะ คุณขาเนาะ โอ้ คนคนนี้เขารู้สึกเยอะกับคุณนะคะ คุณตั้ง10ถ้วยนะคะ อยากมีครอบครัวกับคุณ อยากมีลูกกับคุณเห็นไหม แม่หมอบอกแล้วว่าเขาอยากได้คุณมาเป็นแม่ของลูกของเขา มาเป็นพ่อของลูกของเขานะคะ คุณขาเนาะ คุณ เอาละไพ่ต่อมาค่ะ ไพ่อะไร โอ้9ถ้วยนะคะ คุณ9ถ้วย ความรู้สึกของเขาเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ธรรมดานะคะคุณ เนี่ย อยากมีธุรกิจกับคุณนะคะ นะ อยากมีครอบครัว อยากมีธุรกิจกับคุณนะคะ มี3เหรียญนะคะ คุณคะเนาะ แล้วก็อะไรอีกคะ ทำไมเขาเศร้าจังเลยคุณ เขารู้สึกเศร้า เขารู้สึกเสียใจนะ ที่คุณต้องหันหลังไปช็อกนะคะ ทั้งช็อก ทั้งตกใจนะคะ ทั้งเศร้าเสียใจค่ะคุณ โอ้ คุณมีพลัง <laughs> มี power สำหรับเขานะคะ ต่อใจของเขามากเลยนะคะ คุณขาเนาะ ราชินีถือเหรียญค่ะคุณขาเนาะ ราชินีถือเหรียญคุณเป็นคนที่ มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้นะคะคุณนะมี การเงินที่มั่นคงนะคะคุณ คุณเป็นเศรษฐีนี้ <laughs> นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีครอบครัวที่อบอุ่นหรือว่ามีธุรกิจที่ดีนะคะมีธุรกิจที่มั่นคงนะคะคุณนะ หรือว่าเป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะเขารู้สึกว่าตัวคุณนั่นแหละค่ะเป็นคนที่ มั่นคงในอารมณ์นะคะแล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นเศรษฐีนี้นะคะคุณนะแล้วก็โอ้โหคุณไม่ใช่ธรรมดาจริงๆนะคะคุณดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยมคุณมีครอบครัวที่อบอุ่น ถึงแม้ว่าตัวคุณไม่มีใครคุณก็สามารถอยู่ ตัวของคุณเองได้นะคะคุณ6ดาบนะ6ดาบแล้วก็ ราชินีถือดาบขึ้นมานะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะตัดเขาไปนะคะตัดความสัมพันธ์นี้นะคะเขาเศร้าเขาเสียดายนะคะคุณออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะคุณไพ่ใต้สำรับนะคะ The World นะคะคุณขาเนาะ The World นะคะคนคนนี้อาจจะไกลกันกับคุณนะคะคุณสองคนอาจจะไกลกันนะคะคุณขาเนาะ ไม่รู้สิเดี๋ยวเขาจะสื่อสารคุณมานะคะคุณจะได้ข่าวอะไรจากเขานะคะไพ่แลบมาเนาะ คุณหรือไม่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะให้คุณสื่อสารไปบ้างนะคะอย่าเพิ่งตัดเขาไปอย่าเพิ่งถอย <laughs> ห่างจากเขาไปได้ไหมนะคะคุณ ถ้าไม่ตัวคุณก็ตัวเขานะคะคุณจะได้ข่าวอะไรจากเขานะคะคุณคะหรือไม่เขาก็อยากจะให้คุณเจรจาสื่อสารกับเขานะคะคุณเขาอยากให้คุณส่งข่าว มาบ้างก็ได้นะคะคุณนะ คุณเพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่หรือไม่ความห่างไกลนะคะคุณอาจจะไกลกันเนาะ ที่มันเป็นแบบนี้นะคะที่รักที่จะต้อง ออฟออนๆนะคะกับใครบางคนนะคะคุณ อ่ะ ไพ่ใบนี้นะคะเขาอยากจะ ตอนนี้มันเหนื่อยนะคะเขารู้สึกเขาเหนื่อยเขาอยากจะรีแลกซ์นะคะ เขาอยากอยู่คนเดียวสักพักนึงนะคะอยากถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งเงียบไปนะคะ เพราะว่าเขาก็มีเหตุมีผลก็ขอให้คุณมีเหตุมีผลด้วยนะคะที่เขานิ่งเงียบไปนะคะเพราะไม่มีอะไรหรอกเขาอาจจะ อยากจะรีแลกซ์อยากจะพักบ้างอย่างเงี้ยค่ะนะคะคุณเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีนะคะคุณค่ะเนาะคุณเคยสบตากันแล้วเหรอคะ <laughs> เขาอยากจะสัมผัสคุณ เขาอยากจะโผกอดเข้าหาคุณ เขาอยากจะสบตาคุณนะคะ เขาคิดถึงนะคะ คิดถึงดวงตาคู่นั้นเนาะ พอมีไพ่5ถ้วย เขาคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะ คุณสองคนอาจจะเคยสบตากันเนาะ <laughs> เขาก็คิดถึงนะคะ สบตาและเคยหอมแก้มกันด้วยนะคะ นะ เขาอยากจะสบตาคุณ เขาอยากจะเข้าหาคุณ เขาอยากจะ กอดคุณหอมแก้มคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะคุณนะ โอ้คุณ เอาละขออีกสำรับหนึ่งค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกในครั้งเนี้ย ตัวเขาอาจจะเย็นชานะคะนะ อาจจะเย็นชากับคุณ หรือว่าเขารู้สึกว่าคุณเย็นชากับเขาหรือ ไปหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณนิ่งใส่เขาหรือเปล่าคะคุณค่ะเนาะ เขาเศร้านะ <laughs> ที่เป็นแบบนี้นะคะ เอาละค่ะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เขาอยากจะโอบกอดคุณนะคะ คุณค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เขาอยากจะเข้าหาคุณนะคะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ คุณนะ คุณดูสินะคะ หัวใจของคุณกับเขานะคะ เป็นหนึ่งเดียว เขารู้นะว่าคุณก็รักเขา เขาก็รักคุณนะคะ อยากจะให้คุณนะคะ ประสาน มือคุณประสานมือเข้าหากัน จับมือกันไว้ อย่าทิ้งกันได้ไหม ถึงแม้ว่านะคะ จะมีเรื่อง ช็อกเกิดขึ้น มีเรื่องไม่ดีไม่ร้ายเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณกับเขานะคะ กลับมา ประสานมือกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะคะ เขาพร้อมที่จะโอบกอดคุณนะคะ แม่หมอ คิดว่าตามพลังงานที่แม่หมอได้รับนะคะ เขาอยากจะสื่อสารคุณ เขาอยากจะ มาจับมือคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณ เอาละค่ะ ความรู้สึกของเขาดีค่ะคุณนะคะ เอาละ กับใครบางคนนะคะ อาจจะได้ข่าวอะไรจากเขานะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะคุณ จบก่อนค่ะคลิปนี้คุณอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ มันจะลึกกว่านี้รายละเอียดปลีกย่อยคุณมาดูดวงส่วนตัวนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามให้แม่หมอ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไป กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาสนุกสนานร่วมกันด้วยนะคะ ถ้าคุณอยากจะติดต่อแม่หมอทางไลน์ส่วนตัวแม่หมอมีไลน์และ Facebook นะคะ แอดแล้วกรุณาสวัสดีค่ะแม่หมอ ขอรายละเอียดในการดูดวงด้วยแม่หมอจะส่งรายละเอียดไปให้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ส่งอะไรมาไลน์อาจจะเด้งออกไปก็ได้นะคะ คุณขาเนาะเอาละ ค่ำคืนนี้ขอให้คุณนอนหลับฝันดีฝันหวานค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้ แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะ เอาละค่ะ เราจะย้ายลงมาก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูตามหัวข้อกันเลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นคิดกับคุณอย่างไรนะคะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ เอาดูกันเนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้ The Fool นะ คนคนนี้รักอิสระนะคะคุณคะ หรือไม่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่สดใส เป็นคนที่น่าล่าเริงนะคะหนึ่งถ้วยขึ้นมานะ โอ้ เขารักคุณนะคะคุณ เขารักแล้วก็ให้อิสระกับคุณด้วย <laughs> นะคะ คนคนนี้ค่ะ โอ้สามดาบด้วยนะ ไม่รู้สิว่าทำไมเขาถึงเจ็บปวดหัวใจนะคะ ไม่รู้ว่าเขารักคุณหรือเปล่านะคะ รักไปเจ็บไปเนาะ <laughs> กับความรักในครั้งนี้นะคะ หรือว่าคุณเดินจากเขาไปหรือเปล่าคะ <laughs> คุณได้หันหลังจากเขาไปหรือเปล่า พยายามที่จะ move on ออกจากเขาหรือเปล่าคะ เขาถึงรู้สึกเจ็บแบบนี้นะคะ ไม่ต่างคนต่างอยู่หรือเปล่าคะ ตอนนี้เหมือนต่างคนต่างอยู่ รู้สึกเจ็บปวดหัวใจค่ะ Tower ขึ้นมานะคะคุณ เขาก็ช็อกเหมือนกันที่มันเป็นแบบนี้นะคะคุณ บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาอาจจะทำอะไรรุนแรงกับคุณนะคะคุณนะ ทำให้คุณเสียใจก็ได้นะคะ สามถ้วยขึ้นมานะคะคุณ สามถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่ชอบดื่มนะคะ ชอบดื่มชอบดิ้งนะคะ มีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายนะคุณ เขารู้สึกว่าความรักในครั้งเนี้ย บางคนก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับความรู้สึกในครั้งนี้นะคะ หรือว่าเขาต้องรับผิดชอบนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยจะหนักถึงมันจะเจ็บแค่ไหนนะคะ เขายังเก็บความรู้สึกนี้ไว้อยู่นะคะคุณนะ โอ้เขาอยากมาหาคุณนะคะ เขาอยากพบอยากเจอคุณนะคะคุณ เอาละวันนี้แม่หมอไม่ยาวนะคะ <laughs> คนคนนี้ก็รักอิสระเหมือนกันนะคุณนะ รักอิสระเหมือนแม่หมอบอกนะคะ อาจจะมีโลกส่วนตัวนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงมากเลยนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะ เดี๋ยวคุณจะได้ข่าวจากเขานะคะ คุณนะ เดี๋ยวเขาจะส่งข่าวมานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุยเก่งนะคะ คุณ <laughs> คุยเก่งนะคะ แล้วก็ เขาอยากจะสื่อสารคุณนะคะ อยากพบ อยากเจอ อยากคุยกับคุณนะคะคุณ เอาละขอไพ่ออราเคิลอีกทีค่ะ มาเขารู้สึกยังไง โอ้ ความรักของคุณก็เหมือนเด็กๆนะคะ ยังเหมือนเด็กๆอยู่นะคะ หรือไม่ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถ้าเขา เป็นคู่กับคุณแล้ว เขาก็อยากมีลูกกับคุณนะ มีลูกชายลูกหญิง แล้วก็มีน้องหมาด้วยนะคะคุณ True Love เนาะ คุณเป็นคนที่ใช่ สำหรับเขานะคะ คุณเป็นรักแท้ของเขา <laughs> นะคะ ที่เขารู้สึกกับคุณนะคะFree yourself นะคะ เขาอาจจะตอนนี้ก็อยากจะให้อิสระกับกันและกันนะคะ หรือไม่เขาก็อยากจะให้อิสระกับคุณที่แม่หมอบอกเนาะนะคะ หรือไม่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับใครบางคนนะ หรือไม่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะมีเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เลยไม่ได้เป็นอิสระนะคะ เพราะมีเด็กนะคะ คุณ กับใครบางคนต้องมีความรับผิดชอบนะคะ ต้องรับผิดชอบ มีภาระหนักอึ้งนะคะ ที่มีลูกมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ ไม่สามารถที่จะเป็นอิสระได้นะคะคุณ อ๋อ เขาก็ต้องปรับตัวละค่ะคุณนะ ปรับตัวนะคะ เขารู้สึกว่าความรู้สึกในครั้งนี้ ตอนนี้เขา balance ตัวเองนะคะ บางทีเขาก็มีอารมณ์ร้อน มีอารมณ์เย็นนะคะ แต่เขาก็พยายามจูน พยายามที่จะปรับอารมณ์ปรับความสมดุลของเขานะคะ ไม่ให้เขาใจร้อน คนคนนี้เป็นคนใจร้อนเหมือนกันนะคะ คุณขาเนาะ บทจะร้อนก็ร้อนขึ้นมา บทจะพูดแรงก็พูดแรงแรง ทำให้คุณได้ช็อกอยู่ตลอดเวลานะคะ คนคนนี้มีเรื่องทำให้คุณ ว้าวุ่นอยู่ตลอดเวลา หรือไม่เขาก็รู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะรักเขาแล้วก็เจ็บด้วยนะคะคุณนะ หรือไม่เขารู้สึกว่าคุณนั่นแหละ <laughs> ต้องปรับอารมณ์นะคะ คุณต้องปรับอารมณ์เข้าหาเขานะคะคุณ คุณเขานะ อยากจะค้นหัวใจของคุณนะคะ อยากดูว่าความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คุณขาเนาะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณคิดยังไง รู้สึกยังไงกับเขา รักเขาจริงหรือเปล่าเช่นกันนะคะคุณ โอ้ คุณเขาอยากจะแหวก <laughs> ดูในหัวของคุณ ในสมองของคุณคิดอะไรอยู่นะคะ ความรู้สึกของคุณตรงกับเขาไหม เหมือนกับเขาไหม เพราะว่าคนคนนี้เขา จะคุยให้กระจ่างนะคะ คุณขาเนาะ ถ้าคุณอ้ำอึ้งไม่ได้นะ คนคนนี้มีอะไรคุยกับเขา คุณต้องคุยกับเขาโดยตรงนะคะ <laughs> เก็บงำเก็บเงียบไม่ได้นะคะ คุณต้องเคลียร์กับเขานะคะ คุณ <laughs> คุณเขาอยากรู้เบื้องลึกในหัวใจในสมองของคุณเลยนะคะคุณเอาละค่ะจบก่อนนะคะคลิปนี้นะคะถ้าคุณอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะมันจะลึกกว่านี้รายละเอียดปลีกย่อยคุณมาดูดวงส่วนตัวนะคะมี2ช่องทางให้คุณติดต่อแม่หมอมานะคะทั้ง LINE ทั้ง Facebook แอดไลน์ก่อนนะถ้าไม่ได้ไป Facebook นะคะแอดแล้วกรุณาสวัสดีค่ะแม่หมอขอรายละเอียดในการดูดวงด้วยนะคะถ้าคุณไม่ทักอะไรมา LINE อาจจะเด้งออกไปก็ได้นะคะคุณนะขอให้ มีความสุขนะคะในค่ำคืนนี้นะคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามให้แม่หมอกดติดตามด้วยนะคะเพื่อคุณจะไม่พลาดในคลิปใหม่ต่อไปกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาสนุกสนานร่วมกันด้วยนะคะเอาละค่ะ <laughs> ค่ำคืนนี้แม่หมอบีไปก่อนค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย